บ้านสองชั้นของนุ๊กธนดลผูกแขนคู่จิ้นค่ะขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับผูกแขนคู่จิ้นจริงหรือไม่บ้านสองชั้นของนุ๊กธนดลได้มาเพราะหยาดเหงื่อเงินของตัวเองทุกบาททุกสตางค์ค่ะสำหรับนุ๊กธนดลสิริแววหนุ่มอีสานสุดเท่ที่มาพร้อมกับความสามารถในการร้องเพลงเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่กำลังมาแรงค่ะเพราะไม่ว่าเขาคนนี้จะปล่อยเพลงไหนออกมาคือยอดวิวแต่ละเพลงแตะล้านวิวเกือบทุกเพลงค่ะกับล่าสุดปล่อยเพลงที่ร้องกับสาวปายฉัตรนภาไม่นานนะคะก็ทะยานสู่ที่หนึ่งของมาแรงใน YouTube เลยโดยหนุ่มนุ๊กธนดลนั้นถือได้ว่าเป็นหนุ่มอีสานที่มีร้องเพลงเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ทำให้ใครต่อใครก็ได้ฟังผลงานแล้วต่างชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะสำหรับนุ๊กธนดลถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นต้นแบบของคนไม่ยอมแพ้แต่ความฝันของเขาเปิดเผยค่ะว่าก่อนที่จะเข้ามาทำงานในค่ายเพลงของสิงห์มิวสิกเขาเคยเดินทางประกวดไปแล้วหลายเวทีไม่ว่าจะเป็นรายการชุมทางเสียงทองในซีซั่นของซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะเขาก็เข้ามาทำงานในค่ายสิงห์มิวสิกและได้มีกระแสคู่จิ้นระหว่างนุกและปายซึ่งเป็นสาวเทนั่นเองค่ะแล้วทำให้เขาทั้งสองกลายเป็นที่รู้จักในนามคู่จิ้นนักร้องที่โด่งดังจากเพลงรักนะตาวานเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งที่ทำให้เขาก้าวกระโดดจากศิลปินหน้าใหม่กลายเป็นที่รู้จักกันเรียกได้ว่าทั่วทั้งประเทศต้องหลงรักเขาทั้งคู่ค่ะกับล่าสุดนี้นะคะทางด้านของนุ๊กธนดลก็ได้นำเงินไปซื้อที่นาให้กับพ่อแม่ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จโพสต์คลิปที่พ่อแม่พูดถึงลูกที่ทำงานหนักกับเบื้องหลังคือผืนนาสีเขียวผืนใหญ่มันเป็นความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากจะมีผืนนาผืนเล็กๆให้กับพ่อแม่นั่นเองค่ะเหมือนกับแบบว่าเอาไว้เลี้ยงปลาปลูกพืชผักเหมือนเป็นบ้านสวนหลังเล็กๆที่เติมเสริมสร้างยี่ความสุขและก็เอาไว้ปลูกข้าวกินเหมือนครอบครัวอื่นๆเขาที่เขามีนาไว้ปลูกข้าวหลายๆไร่มันเป็นความฝันของเด็กบ้านนอกที่อยากจะมีผืนนาผืนนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆที่ครอบครัวเองนั้นต้องการนั่นเองแหละค่ะซึ่งเขาเองก็มีนาไว้ปลูกข้าวหลายๆไร่ณวันนี้เนี่ยนุกต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ของนุกด้วยนะที่เป็นเหมือนเทวดานางฟ้าลงมาทำให้ความฝันของนุกเป็นจริงต้องขอบคุณครับงานนี้นะคะทางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านของนุกและปายด้วยค่ะ